ครับสำหรับทักษะ นะครับในการขึ้นพรหมยืนนะครับ จังหวะแรกนะครับก็ นักแสดงนะครับไหว้กระบี่ หนึ่งครั้งนะครับใช้มือขวาจับกระบี่มือซ้ายจีบที่หน้าอก จังหวะต่อไปยกกระบี่ขึ้นทัดหูตั้งเข่าซ้ายขึ้นด้านหน้านะครับกระบี่อยู่ในลักษณะเสียงเฉียงขึ้นสี่สิบห้าองศานะครับจังหวะต่อไปจ้วงกระบี่ลงด้านซ้าย พร้อมกับลุกขึ้นยืนนะครับ ขวาหันยกเท้าขวาขึ้นรับลำข้างหนึ่งครั้ง นะครับจังหวะต่อไปนะครับวางเท้าขวาลงสู่พื้นก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า กระบี่ทัดหู วางเท้าซ้ายลงสู่พื้น ลากขวาชิดซ้ายยกซ้าย จ้วงกระบี่ ลงไปด้านซ้ายนะครับวางเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าววางเท้าขวาลงสู่พื้น ลากชิดยก ลำข้างหนึ่งครั้ง นะครับวางเท้าขวาลงสู่พื้นบิดตัวกลับหลังหันกระบี่ทัดหู ลากเท้าขวาชิดเท้าซ้ายยกเท้าซ้าย จ้วงกระบี่หนึ่งครั้งนะครับก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว วางเท้าขวาลงสู่พื้นลากชิด ยก ลำข้างหนึ่งครั้ง นะครับจังหวะต่อไปบิดตัวซ้ายหันนะครับกระบี่ทัดหู ลาก ชิด ยก จ้วงกระบี่หนึ่งครั้งนะครับทางด้านซ้ายก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว วาง ลากชิด ยก ลำข้างหนึ่งครั้ง วางเท้าขวาลงด้านหน้าบิดตัวกลับหลังหันกระบี่ทัดหูนะครับ จังหวะต่อไปลากเท้าขวาชิดเท้าซ้ายยกเท้าซ้าย นะครับจ้วงกระบี่ลงไปด้านซ้ายพร้อมกับวางเท้าซ้ายลงสู่พื้นนะครับก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว วางเท้าขวาลงสู่พื้นนะครับชิดยกลำหนึ่งครั้ง จากนั้นควงกระบี่สองรอบนะครับวาดกระบี่ควงกระบี่สองรอบจบสุท่าคุมลำ